ฮะมันทำอะไรมันเหนื่อยเนี่ยฮะฮะมันนอนหงายท้องมันก็เหนื่อยเหรอหืมหืมไหนบอกชี้บอกชี้มันเป็นอะไรถึงเหนื่อยเนี่ยฮะมันเหนื่อยเพราะอะไร ฮะอะไรนะ อะไรนะ ไม่ได้ยิน หืม หืมไหน ไหนบอกชี้อุ้ยลิ้นจุกปากแล้วเนี่ย ไหนบอกมาชี้ ไปทำอะไรมา เต็มเต็ม ดูเจ้าวะ ฮัทชี่ฮัทชี่ ฮัทชี่ พี่อาบน้ำแล้ว โล พี่อาบน้ำแล้ว มันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยหืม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  หืมในอกในใจเนี่ยมันเป็นอะไรนี่เนี่ยหืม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 ไหนมันเหนื่อยอะไรเนี่ยหืมหืม หืม